น้ำร้อนปลาเป็น น้ำห้องเราไม่เย็น มาอาบแมะ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจ
ถ้าเปิดใจแล้วอ่อนแอ ลองมาเปิดแอร์ที่ห้องเราไหม
จริงๆก็ไม่ได้โหดมาตั้งแต่เด็ก แต่เผอิญเด็ดมาตั้งแต่เกิด
ข้ามจังหวัดไปหาไม่เคยโกรธถ้าไม่แซ่บเหมือนที่โปรโมทขอให้พระลงโทษอย่างหนัก ช้าช้าช้า
เขาใหญ่ที่ว่าหนาวนะครับ เขามีแฟนแล้วเนี่ยหนาวกว่าอีกนะฮะ
ไม่ติดสวยเพราะสวยติดเรา
ที่บอกว่าเราเจ้าชู้อ่ะ เฮ้ย เคยเป็นชู้เราเหรอ
สวยทุกตรง ไม่รู้จะวงตรงไหนอะ
ไม่มีใครเหมือนเดิมหรอก ขนาดเรายังสวยขึ้นทุกวัน
เราอ่ะเป็นของเล่นให้ใครไม่ได้หรอก เป็นได้แต่ของแซ่บ ติดฝนนะไม่เป็นไร แต่ถ้าติดใจอ่ะให้รีบบอกนะ
คิดถึงนะบอกได้ไหม แต่คิดถึงไหมอ่ะบอกได้นะ